สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ ในคลิปการจัดการเรียนการสอนนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ เราเรียนอยู่ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาทำความรู้จักของความปลอดภัยจากของมีคม แล้วก็ความปลอดภัยจากสัตว์ที่มีพิษกันนะคะ กรรไกรมีดคัตเตอร์นะคะ หรืออุปกรณ์มีคมนะคะ เด็กๆควรใช้เมื่อมีผู้ใหญ่อยู่ด้วยเท่านั้นนะคะ เพื่อความปลอดภัยปลอดภัยนะคะ แล้วก็ อุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นได้นะคะ มีดทำครัวนะคะ จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อมีผู้ใหญ่อยู่ด้วยนะคะ เพื่อเป็นการป้องกันความปลอดภัยนะคะ งูนะคะ เป็นสัตว์มีพิษที่อยู่ในที่รกๆนะคะ เมื่อเราเจองูนะคะ ให้เด็กๆอยู่นิ่งๆ เคลื่อนไหวช้าๆนะคะ แล้วก็อย่าทำร้ายเขานะคะ เพราะงูเป็นสัตว์ที่มีประสาทสัมผัสไวมากนะคะ แต่โชคดีที่มันสายตาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ถ้าบังเอิญเดินไปเจองูเข้านะคะ ก็ให้เด็กๆนะคะ อยู่นิ่งๆ คอยดูท่าที แล้วก็ค่อยๆเดินออกห่างอย่างช้าๆ อย่าพยายามจะจับด้วยตัวเองนะคะ เพราะ เอ่อเราจะไม่สามารถจับได้นะคะ ต้องให้เป็นหน้าที่ของผู้ที่เชี่ยวชาญเท่านั้นนะคะ สังเกตนะคะ การสังเกตงูเบื้องต้นนะคะ งูมีพิษส่วนใหญ่ หัวจะมีลักษณะเป็นสามเหลี่ยม หัวจะโตและมีแม่เบี้ยทั้งเล็กทั้งใหญ่นะคะ ส่วนงูไม่มีพิษส่วนใหญ่ หัวจะมีลักษณะมนกลม ตัวไม่โต แต่ ไม่ว่ามีหรือไม่มีพิษนะคะ ก็ไม่ควรเข้าใกล้นะคะ ค่ะ ให้นะคะผู้ปกครองนะคะโทรเรียกหน่วยกู้ภัยนะคะ มาจับงูนะคะ หรือผู้มีประสบการณ์นะคะ มาจับ งูนะคะ เราไม่ควรจะจับนะคะ เพราะว่าเราไม่มีความเชี่ยวชาญพอนะคะ ต่อไปนะคะ ตะขาบนะคะ ตะขาบจะมีความชื้นนะคะ ตรงที่ที่มีความชื้นเป็นสิ่งที่ตะขาบชื่นชอบนะคะ ช่วงนี้หน้าฝนยิ่งต้องระวังเป็นพิเศษเพราะการป้องกันบ้านนะคะ อากาศถ่ายเท ส่วนใหญ่นะคะ ตะขาบจะมาตามท่อในห้องน้ำ แล้วก็ที่เปียกชื้นต้องดูแลเก็บกวาดให้สะอาด จัดให้โล่งโปร่งนะคะ แล้วก็ภายในบ้านหรือห้องต้องทำให้อากาศถ่ายเทสะดวก ไม่หมักหมมและก่อความชื้น ห้องน้ำก็ควรทำความสะอาดแล้วก็หมั่นเช็ดให้แห้งอยู่เสมอนะคะ อุดรูและรอยแตกร้าวนะคะ นำปูนขาวไปโรยตามจุดที่อับชื้นพื้นดินรอบๆบ้าน ป้องกันไม่ให้ตะขาบเข้าบ้าน จะทำให้ตะขาบอพยพไปในที่สุดนะคะ แล้วก็วิธีต่อไปนะคะ ก็จะนำโซดาไฟผสมกับน้ำ แล้วก็ราดไปตามท่อระบายน้ำ เม็ดกัดกร่อนนะคะ จะทำให้มันแสบร้อนนะคะ ของ ตัวตะขาบจะแสบร้อนนะคะ แล้วก็จะช่วยขจัด เจ้าตะขาบไม่ให้เข้ามาในบ้านของเราได้นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นผึ้งและก็ตัวต่อนะคะ เป็นแมลงตัวเล็กมีพิษรุนแรงแถมยังจัดการยากเพราะเดาใจกันยากเหลือเกิน แต่ไม่ต้องกังวลนะคะมาดูวิธีการจัดการกับแมลงตัวน้อยได้อย่างปลอดภัยนะคะก็คือการแขวนถุงน้ำขวดน้ำและสิ่งของที่สะท้อนแสง แล้วก็ติดหนีบด้วยกาวกับดักนะคะแล้วก็ใช้ควันไฟแล้วก็สเปรย์ไล่แมลงสู่ธรรมชาตินะคะแค่นี้ต่อกับผึ้งก็จะไม่มารบกวนบ้านเราอีกต่อไปนะคะ ต่อไปนะคะกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะวันนี้คุณครูจะให้เด็กๆกากบาททับภาพอันตรายที่เกิดจาก ความไม่ระมัดระวังนะคะ เสร็จแล้วนะคะเด็กๆระบายสีรูปภาพให้สวยงามด้วยนะคะแล้วอย่าลืมประเมินผลงานของตัวเองด้านล่างแล้วเขียนชื่อนามสกุลและชั้นด้วยนะคะ ต่อไปนะคะกิจกรรมการอ่านวันนี้นะคะเราจะมาทบทวนการอ่านบทที่สามสิบเอ็ดพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วมาทบทวนการอ่านไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ บอเอทอบททออีทีไม่เอกที่บทที่สามสิบเอ็ดสรอักขระอเอเอสระเอ บทที่สามสิบเอ็ดสระเอ จอจอเอเอจอเอเจ จอเอเจ จอเอเจ ยอเอเยลอเอเลทอเอเท เลเท หอนออาหนาตอเอเตหนาเต อ่านเป็นคำนะคะเจอ เยอะเลอะเทอะหนาเตอะ ต่อไปนะคะกิจกรรมการเขียนนะคะเรามาฝึกอ่านแล้วก็เขียนคำพื้นฐานกันนะคะหน้าแรกคำที่หนึ่ง คำว่ารออูพอรูปปออาปาไม่เอกปากมออะมะขอเอือเขือมะเขือปออางอกลางปอเองอเกงกางเกง ยออายาไม่เอกย่า หอองอหองไม่โทห้อง วออีงอวิงไม่เอกวิ่งปอรอแองอแปรง เขียนนะคะเสร็จแล้วนะคะ ระบายสีรูปภาพให้สวยงามเขียนชื่อและชั้นด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิป